เน็ตไอดอลที่มาร้องกับกันจอมพลังขอให้ช่วย หลังจากคลินิกเสริมความงามชื่อดังเสนอให้ช่วยโปรโมทแล้วเดี๋ยวมอบบัตรกำนัลรักษาฟรีด้วยวิธีเผายาหน้าท้องเป็นวิธีของแพทย์แผนไทยโบราณเนาะที่เชื่อว่าความร้อนจากที่ไปที่อวัยวะจุดหนึ่งจะทำให้เลือดเนี่ยหมุนเวียนแล้วก็ไปรักษาทั่วร่างกายระบบหมุนเวียนไหลเลือดเนี่ยดีขึ้นนะคะแต่ปรากฏว่าตอนที่หมอรักษาเนี่ยใช้แอลกอฮอล์ 95% ราดแล้วจุดไฟพรึบมันก็ไหม้หน้าท้องลามไปทั่วแผ่นหลังเป็นแผลฉกรรจ์น่ากลัวเลยแหละนะก็ต้องรักษาตัวมาเป็นปีแล้วเข้าๆออกๆโรงพยาบาลเสียค่ารักษาเองกว่า 300,000 ซึ่งคลินิกและหมอไม่รับผิดชอบหมอก็ลาออกไปแล้วเธอตอนนี้เธอบอกดูแลตัวเองมาตลอดเลยนะคะก็ทำงานก็ไม่ได้เพราะเธอเป็นเน็ตไอดอลด้วยเขาบอกถ้าไม่มีกล้องที่ตนเองตั้งถ่ายรีวิวไว้ก็ไม่รู้จะเรียกร้องความเป็นธรรมอะไรมาได้เลยหรือเปล่าอันนั้นคือกล้องที่เธอตั้งเอาไว้เพื่อจะถ่ายรีวิวมันก็เลยเก็บภาพได้ชัดเลยค่ะว่าไฟมันลุกไหม้แล้วมันเกิดอะไรขึ้น